กุ๊กกุ๊กกุ๊ก อุ้ยโอ้โห เหมือนเรามาล่าเลยปะ เห็นปะเห็นปะเห็นปะกล้องเห็นปะไฟหน่อยครับขอไฟหน่อยขอไฟส่องหน่อย
เลยครับอีก
ไฟส่องไฟหน่อย วันนี้ฉันจะพาไปเที่ยวชมบรรยากาศในงานขนหัวลุกที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดขึ้นที่วัดวรเชษฐ์ ข้างในจะมีอะไรบ้างตามฉันมาเดี๋ยวฉันพาเข้าไปชมบรรยากาศน่ากลัวจริง
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่งานเทศกาลขนหัวลุกนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผม กับบรรยากาศตอนนี้สามทุ่มครึ่งนะครับผมน่ากลัวมากๆเลยนะครับ ดูด้านหลังผมนะครับ อันนี้แค่เพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเซอร์ survey นะ survey เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะครับ pan ไปข้างๆหน่อย pan
ๆแล้วอันไหนมันของจริงของปลอมล่ะเนี่ย โอ้ยอย่างนี้ฉันไม่กล้าไปจับหรอก ไม่รู้อันไหนจริงอันไหนปลอม ยกมาทั้งตำบลเลยมั้งเนี่ย บรรยากาศในงานเขาก็จะมีพวกของวาไรตี้นะหลอนๆนะให้เลือกไว้เป็นพ็อปใส่ในงานนะครับผม เฮ้ยมันอะไรเนี่ย บ้าตกใจหมด เดี๋ยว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  พี่มารอรถอะไรตรงนี้ตรงนี้ไม่มีรถให้เรียกหรอกพี่ไปรอข้างหน้านู่นเลยไปโบกข้างหน้าเลย อันนี้ของจริงนะทุกคนใครมาเนี่ยอย่าไปล้อเล่นนะอันนี้ของจริงแยกให้ออกนะในจริงในปลอม ในงานเขาก็จะมีของกินนะเยอะแยะมากมายนะใครอยากกินอะไรก็เดินหากันเอาเลยนะแต่ถ้าใครมาฉันบอกไว้ก่อนนะอย่ามาดึกนะฉันมาดึกมากเลยของเขาเก็บกันจะไปหมดแล้วจะไม่มีอะไรให้กินแล้วรีบมากันนะ ถ่ายคลิปกันก็ระวังเลเซอร์กันด้วยล่ะโดนไปหลายเครื่องแล้วฉันเตือนไว้ก่อน ธีมแบบนี้มันก็ดูสวยดีนะสีแดงๆเนี่ย แล้วนี่ก็เป็นลานสวดมนต์นะตอนเย็นนะจะมีพระมานั่งให้สวดมนต์กันนะทุกคนแต่ตอนนี้ดึกแล้วพระจำวัดหมดแล้วแหละ แล้วเขาก็มีมุมถ่ายรูปให้ด้วยนะโอ้โหมุมนี้สวยจริงๆเลยนะถ่ายรูปไปเห็นพื้นหลังของโบราณสถานนะโอ้โหสวยจริงๆเลยมุมนี้
คน เห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม
เออเออพี่พี่ครับใจเย็นๆนะพี่ใจเย็นๆนะมีอะไรค่อยๆคุยกันนะพี่นะ ทุกอย่างมีทางออกเสมอนะพี่อย่าคิดสั้นนะพี่เชื่อผมอ่ะพี่ช่วยขึ้นไปง้อแฟนพี่หน่อยนะ ตัวเองเขาขอโทษ กลับมาดีกันเถอะนะถ่ายรูปกันนะตัวเองแชะไอ้ดอกแล้วมันก็ไม่พากูลงไป อ่ะผมอยากให้พี่ใจเย็นๆก่อนนะพี่เชื่อผมนะชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอนะพี่อย่าทำแบบนี้เลย คนที่บ้านพี่เขารอพี่อยู่พี่เชื่อผมพี่ใจเย็นๆพี่มีอะไรพี่บอกผมพี่อย่าเพิ่งใจร้อนอย่าวู่วามนะพี่ และนี่คือบ้านผีสิงที่ทำจากสถานที่จริงนะครับเป็นกุฏิร้างนะที่ดัดแปลงขึ้นมาให้เป็นบ้านผีสิงนะแต่เสียดายเราไปช้าเราไม่มีตั๋วเศร้า เขาก็มีรำวงด้วยนะมีร้านนั่งกินให้ด้วย
เจ็บกุ้งเจ็บกุ้ง
ชิงช้าสวรรค์เขาก็มีนะใครอยากขึ้นไปชมบรรยากาศรอบๆนะมุมกว้างๆก็พาแฟนขึ้นไปได้เลยอ่ะ
ทุกงาน
อร่อยนะ
บ่อยละอร่อยอย่างนี้เออชอบ
ตัวนี้ขึ้นจมูกปะเฮ้ยวาซาบิ
โอกลาน้ำตาจะไหลโอกลา
จัมโบ้ขนมเบื้องจัมโบ้
นะคะ นอนเนนสบรศรีเก้าสี่สองห้ากรุงเทพมหานครนะคะช่วยขยับรถด้วยนะคะ
อานอนเนนสวฤษีเก้าสี่สองห้านะกรุงเทพมหานครขยับรถด้วยด่วนได้ยินและด่วนทราบและเปลี่ยน
อ๋อต่างคนต่างติดกันโอเคจ้ะ
หมูเด้งหมูเด้ง
เอาไปดูก่อนได้นะครับ
โอ้ไม่
โอ้โหอร่อยว่ะ
อยู่กี่ไหม
อร่อยอร่อยคำมันไม่ยืดหรอ
เอาเอาให้มันยืด
พยายามที่สุดแล้ว
เอาไหม
น้องมีเสียบหัวแล้วน้อง น้องมีเสียบหัว น้อง <laughs> เอาปิดไฟแล้วโอ้ตาย
แต่ว่าเดินเข้าไปได้ค่ะ
เอาเดินเข้าไปได้
ก็หลอนอยู่ดี
เฮ้ยปิดไฟแล้วเดินเข้าไปได้ปะ
เดินเข้าไปได้ค่ะเขาไม่ได้ปิดอะไร
จะได้ถ่ายจะได้ถ่ายวิด อืมจะได้ถ่ายวิดีโอไว้เพราะว่าถ้าเกิดเขาเปิดก็ถ่ายไม่ได้
แต่ว่าไม่รู้จะเห็นใครหรือเปล่านะ
มีทีมงานก็นั่งอยู่ข้างในแหละ
เพราะว่าถ้าเขา เพราะว่าเขาเปิดเลเซอร์แล้วมันถ่ายไม่ได้มันแฟลชมันจะ
ใช่
ตีกัน
ใช่ใช่ใช่เนี่ยไฟตอนเนี้ยกำลังดีเลยค่ะ
ครับ ใช่ใช่
นี่ที่ทำช่องอะไรเนี่ย
สุดท้ายค่ะ
อันนี้เขาเรียกเนื้ออะไรนะพี่
ครับครับ
เนื้ออะไรนะครับ
ไทยแองกัสวากิวค่ะสามสายพันธุ์นะคะ ไม่ได้เยอะจากโคราช
โหฉ่ำ ฉ่ำมาก
สุดท้ายค่ะ
ไปอุโมงค์ดีกว่า เขาปิดไฟแล้วถ่ายได้แล้ว ขอบคุณมากครับพี่
ข้างในนี่จะเป็นต้นโพ
เห็นปะ เห็นปะ เห็นปะเฮ้ยเราช่วยเปิดแฟลชหน่อยช่วยเปิดแฟลชหน่อย ใครมีแฟลชสื่อไว้จะได้ไม่หลง อร่อยนะ แพ้แพ้ จุกกุกู อุ้ยโอ้โห เหมือนเรามาล่าเลยปะ เห็นปะเห็นปะเห็นปะกล้องเห็นปะ
เนี่ย
เออ
เดินทางใจลูกเสือ
ใกล้ไปปะห่างให้ให้ให้เห็นบรรยากาศ
วันนี้เรามาที่วัดวรเชษฐ์นะครับ
<laughs> ไป อุ้ยมันน่ากลัวอ่ะ ไฟหน่อยครับขอไฟหน่อยขอไฟส่องหน่อย ไฟส่องไฟหน่อยโอ้แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง อันนี้คืออะไร
แล้วจะขึ้นไปทำไมอ่ะ
ห้ามขึ้นเขาบอกห้ามขึ้นห้ามขึ้นบนอ๋อห้ามขึ้นบนนู้น
ระวัง
ระวังไปเตะอะไรนะเดินดูดีๆเดียว มีแค่ไปเอาหมดแล้วเหรอสุดแล้วเหรอ
แล้ว
เอาอ๋อ
สุดกว่านี้ก็น่าจะออกมาได้แล้วแหละ
ไป
ถ้าเสร็จจากนี้ก็ตัวใครตัวมัน
ไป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 พวกเราปิดแล้วเขาปิดแล้ว
ตรงนี้เหรอ
ไปไปเราเราไปเราไปเรา พวกเราไม่ได้ด้วย พวกเราไม่ได้ลืมไปแต่เฉพาะเราพอสูง
คนเยอะแล้วเราอ่ะ
สูงปลายมอสโด่งพอ ไป อ๋อมีแค่นี้เหรอคิดว่ามีเดินไปอีกลึกๆเลย ไป
ใช่
โอเค ออกได้แล้ว
ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ข้างๆนะ นี่ อ้าวพี่ที่โบกรถเมื่อกี้นี่ยังไม่กลับอีกเหรอพี่ งั้นผมไปก่อนนะพี่ ไปไปไปพวกเรา
และสำหรับใครที่สนใจที่จะไปเที่ยวงานขนหัวลุกแบบนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าก็ต้องรอรอบ ปีหน้าหรือต่อครั้งต่อไปเลยนะครับ เพราะว่า ครั้งนี้ที่ผมไปนี่กว่าผมจะได้ลงคลิปนี่ก็รู้สึกว่างานน่าจะหมดไปแล้วนะครับผมก็เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆแล้วกันนะครับผมยังไงก็ขอลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยแล้วไปเจอกันใหม่นะครับทุกคนขอบคุณครับ